โรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นายภูวดล บำรุงสำราญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ กลุ่มคุณภาพการศึกษาท่าช้างค้อง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ประวัติส่วนตัว นายภูวดล บำรุงสำราญ เกิดวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พศ 2521 อายุ 42 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ ตำแหน่งเลขที่ 3151 วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อันดับ คศ 3 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าช้างค้อง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 54 คน ข้าราชการครูมีจำนวนทั้งหมด 3 คน ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาสถานศึกษา การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การจัดระบบและนิเทศ การจัดอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างสื่อการเรียนรู้ ปรับปรุง ซ่อมแซมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อนักเรียน มีการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบช่วยเหลือนักเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การประเมินผลการปฏิบัติงานในครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ได้กำหนดนโยบายสำคัญประกอบพิจารณาดังนี้ การปฏิบัติงานตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ การปฏิบัติงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ได้รับการนิเทศการอ่านออกเขียนได้ ได้รับการนิเทศการสังเกตการสอน สะท้อนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับการนิเทศการสังเกตการสอน สะท้อนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีการนิเทศครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กลุ่มคุณภาพการศึกษาท่าช้างค้อง ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลงานของผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา นายสุพิษ สอนสุภาพ ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย นายสมนึก สายคำพา ได้รับรางวัลครูดีศรีผาขาว ด้านผู้เรียน เด็กหญิงสุพรรณิกา อาศัยร่ม ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.3 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา เด็กหญิงณัฐมนต์ ดวงเงิน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา เด็กหญิงอาลิซาเบธ วันจงคำ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา เด็กชายสุรกิจ ยังสวัสดิ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา ด้านครูผู้สอน นายสมนึก สายคำพา ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการคัดลายมือระดับชั้น ป.1 ถึง ป.3 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา นางเสาวนี มีชิน ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา นางเสาวนี มีชิน ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา นายณัฐพงษ์ ละเวลี ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2563 ณ โรงเรียนบ้านหนองตะนา จบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ